The สองพันยี่สิบห้า Toyota Hilux ใหม่ล่าสุดมาถึงแล้วแอร์ละมันแข็งแกร่งขึ้นสวยงามขึ้น และทรงพลังยิ่งกว่าที่เคยรุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในทุกด้าน ตั้งแต่ดีไซน์ที่ดุดันไปจนถึงเครื่องยนต์ที่ได้รับการอัปเกรด ไม่ว่าคุณจะใช้งานบนถนนทั่วไปหรือเส้นทางออฟโรดที่สมบุกสมบัน Hilux ก็พร้อมลุยทุกสถานการณ์ Toyota ทำให้มั่นใจว่ารุ่นนี้ยังคงเป็นหนึ่งในรถกระบะที่แข็งแกร่งและทนทานที่สุดในตลาด และด้วยการปรับปรุงล่าสุด Hilux ก็พร้อมครองตลาดอีกครั้ง สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตได้เกี่ยวกับ Hilux ใหม่ คือการออกแบบภายนอกที่ถูกปรับปรุงให้ทันสมัยและทรงพลังยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง โดดเด่นด้วยไฟหน้าและที่ออกแบบให้โฉบเฉี่ยวและดุดันยิ่งขึ้น กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพการใช้งาน เพิ่มแอโรไดนามิกและความทนทานให้เหมาะกับการใช้งานจริง มองมาด้านข้าง Hilux ใหม่นี้มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาดใหญ่ที่จับคู่กับยางออฟโรดและซุ้มล้อขนาดใหญ่เพิ่มความดุดัน ในขณะที่ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และฝาท้ายที่สลักโลโก้ Toyota เพิ่มความพรีเมียม ใต้ฝากระโปรง Toyota นำเสนอเครื่องยนต์หลายตัวเลือกเพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกัน รุ่นมาตรฐานมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังมากขึ้นและการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์ไฮบริดที่ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นตัวเลือกเพื่อความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ เทคโนโลยีใหม่ของเครื่องยนต์ช่วยให้ Hilux มีแรงบิดสูงขึ้นและอัตราเร่งที่ดีขึ้น ทำให้เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในเมืองและการลุยเส้นทางวิบาก Hilux ใหม่นี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้แข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยภายในห้องโดยสาร ภายในได้รับการออกแบบให้หรูหรายิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้พรีเมียมกว่าเดิมและมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แผงควบคุมได้รับการจัดวางใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น พร้อมฟังก์ชันที่ทันสมัยขึ้นเพื่อรองรับการขับขี่ทุกไลฟ์สไตล์ ระบบเสียงพรีเมียมเพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทาง เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้นั่งสบายขึ้น รองรับสรีระได้ดีขึ้นทำให้การเดินทางไกลไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เทคโนโลยีความปลอดภัยก็เป็นจุดเด่นของ Hilux รุ่นใหม่นี้ Toyota ได้ติดตั้งระบบความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Safety Sense ที่รวมฟีเจอร์สำคัญเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นโดยเฉพาะในสภาพถนนที่คับแคบหรือเส้นทางออฟโรด Hilux สองพันยี่สิบห้า ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเชิงพาณิชย์ การเดินทางท่องเที่ยวหรือการลุยเส้นทางออฟโรดระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ทำให้การขับขี่บนเส้นทางขรุขระนุ่มนวลขึ้น นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับได้ตามสภาพถนน เช่นโหมดออฟโรดที่ช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะและปรับแรงบิดให้เหมาะสมกับพื้นผิวที่แตกต่างกัน Hilux รุ่นใหม่นี้ยังคงรักษาชื่อเสียงของความทนทานและความน่าเชื่อถือที่มีมาอย่างยาวนาน แต่เพิ่มความล้ำสมัยเข้าไปอีกระดับ ทำให้มันเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่ครบเครื่อง ทั้งสมรรถนะเทคโนโลยีและดีไซน์ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ต้องการรถขนของที่ทนทาน หรือเป็นนักผจญภัยที่ต้องการรถกระบะที่สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ Hilux สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถกระบะแต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความทนทานที่พัฒนาไปอีกขั้น ด้วยดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและสมรรถนะที่เหนือชั้นมันพร้อมที่จะเป็นรถกระบะที่ดีที่สุดในตลาด หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการลุยทางออฟโรด Hilux คันนี้พร้อมลุยไปกับคุณทุกที่